กระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับนะคะ ท่านใดมองหารถกระบะไปใช้งานกันอยู่ เข้ามาเลือกได้หน้าช่องเลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อในแต่ละคลิปไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม สนใจโทรคุยสอบถามนัดดูรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vigo ค่ะ แจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบ ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แคปเปิดได้ด้วยค่ะ กว้างขวางสะดวกขึ้นลงคล่องตัวนะคะ แม็กสวยค่ะ ติดฟิล์มแล้วนะคะ สีสันมีริ้วรอยกันบ้าง แต่โดยรวมไม่น่าเกลียดค่ะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power ค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ สนใจไปลองขับก่อนได้ค่ะ โดยการติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ ดังที่แอดมินได้แจ้งไว้ต้นคลิปเลยนะคะ ห้องเครื่องสวยค่ะ คันหน้าสวยไม่มีชนนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ และไปดูด้วยตนเอง ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ